พร้อมกับเราจะได้พบกับโอกาสพิเศษค่ะ เราจะได้พูดคุยกับนักพากย์รุ่น original นะคะทุกๆคนมานั่งพูดคุยกับเรา เกี่ยวกับความผูกพันที่เขามีต่อโดราเอมอนให้พวกเราได้ฟังกัน รวมถึงวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยนะคะ วันนี้เราต้องสนุกสนานแน่นอนกับภาพยนตร์เรื่องนี้ และความพิเศษที่จะเกิดขึ้นบนเวที แต่ตลอดระยะเวลาที่พวกเราได้ทำความรู้จักกับโดราเอมอนกันมาค่ะ เราก็ได้ยินเสียงตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโดราเอมอนเองโนบิตะ ชิซุกะ ซูเนโอะ ไจแอนท์ ห้าตัวละครหลักเหล่านี้ได้ถูกถ่ายทอดผ่านเสียงของนักพากย์ที่วันนี้ให้เกียรติกับพวกเราอย่างสูงที่จะมาร่วมพูดคุยกัน แล้วก็ถ่ายทอดถึงประสบการณ์ รวมถึงความผูกพันที่ทุกๆท่านมีร่วมกับการ์ตูนเรื่องนี้นั่นเองนะคะ และวันนี้ค่ะ นักพากย์รุ่น original ของโดราเอมอนทุกท่านก็จะมาร่วมพูดคุยกับเราตรงนี้แล้วนะคะงั้นแนนขอเสียงปรบมือต้อนรับเหล่านักพากย์ที่เป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษของแนนในวันนี้นะคะ คุณสันสนีวัฒนานุกูลค่ะ คุณฉันทนาธาราจันทร์ คุณอรุณีนันทิวาสและคุณศรีอาภาเรือนนาคค่ะ นี่แหละค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราให้นาๆแต่ละท่านเนี่ยแนะนำตัวเองเป็นเสียง character ที่พากย์ในโดราเอมอนได้ไหมคะ
สันสนีสมานวรวงศ์ ภาพเป็นโนบิตะ นั่นนี่ครับ
นี่นัทนิดโนบิตะทำได้เลยนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ โดราเอมอนครับสันทนาท่าแรงครับ
น้าติ๋มเป็นโดราเอมอนนะคะ โอ้โห ข้างนี้ขนลุกเลยแบบไม่เคยเห็นใช่ไหม ขอดังๆอีกทีเสียงโดราเอมอนเรียกโนบิตะค่ะน้าติ๋มค่ะ
โนบิตะตื่นเร็วๆดิเดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทัน
โดเรมอนก็ คอปเตอร์ไม้ไผ่ก็มี
เออ น่ารักเนาะขนลุกเลยเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชิซุกะค่ะ วันนี้ดีใจที่ได้พบเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ
น้าพึ่งเหมือนนะเหมือนชิซุกะจริงๆนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะณตุ๊กนะคะอรุณีนันทิวาผมสุเนโอะครับ
โอ้โห นี่แหละค่ะ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ ที่พากย์โดราเอมอนมาเป็นยุคบุกเบิกยุค original แล้วก็ยังพากย์ถึงทุกวันนี้ด้วยนะคะ
ตั้งแต่ปี 2525 นะคะ 32 ปี
32 ปีเกิดหรือยังคะแถวนี้
เกิดยังคะ
เกิดหรือยังคะ
ในที่นี้ยังมีคนไม่เกิด
บางคนยังไม่เกิดกันมั้งเนาะ
หลายคนเลยค่ะยังไม่เกิด
ค่ะ 32 ปีนะรักษาเสียงไว้ได้ยังไงที่เหมือนวันแรกกับวันนี้เสียงตัวการ์ตูนทุกตัวยังเหมือนเดิมเลยอะค่ะ
ก็เรารักหนังอันนี้สิเรารักโดราเอมอนมาก
ค่ะ
ภาคเมื่
ไหร่แล้วสนุกเมื่อนั้นนั่นแหละ มันก็เลยเหมือนเราเป็นโดราเอมอนอ่ะ
ค่ะ อ๋อ เหมือนเราเกิดมากับเขาเราอยู่มากับเขาพากย์ยังไงเสียงก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไปใช่ไหมคะ
ก็เหมือนเราเป็นตัวเขานั่นแหละค่ะ
อื
สนุกไปกับเขา
ม ค่ะ
ค่ะ
ตอนย้อนกลับไปสมัยโน้นนะคะที่นานาเริ่มพากย์กันเนี่ยความยากของตัวละครแต่ละตัวมันยากง่ายยังไงบ้างอะคะ
สำหรับตัวโนบิตะนะคะความยากของเขาอยู่ตรงที่ว่าโนบิตะเป็นคนหลายอารมณ์ในเวลาเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ร้องไห้อยู่ๆร้องไห้สักประเดี๋ยวก็ยิ้มได้นะคะซึ่ง
ค่ะ
ในวินาทีเดียวกันโนบิตะก็ทำได้หลายแบบซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ยากเราจะต้อง
ค่ะ อืม
ตามหน้าของหนังเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ให้ทัน
อ่ามีหลากอารมณ์
ค่ะ หลากอารมณ์
ในซีนเดียวกันอาจจะเปลี่ยนไปหลายอารมณ์
ใช่ แล้วอยู่ดีบางทีเขาละโดเรมอนนะถูกใจแอนรังแกอีกแล้วอ่ะขอของพิเศษหน่อยไม่ได้เหรอพอใจแอนให้พอโดราเอมอนให้มาปุ๊บ
ค่ะ โดเรมอนให้
ได้แล้วของพิเศษในเวลาเดียวกันเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เปลี่ยนโหมดทันที
ค่ะเปลี่ยนได้ทันที
ค่ะ
มาแรกๆนี่นะพอตอนหนังมาแรกๆนี่นะดูหนังเนี่ยยังนึกว่าเอ๊ะเราจะให้เสียงยังไงนะเนี่ยฮะ
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่คนอ่ะมันเป็นแต่แมวเสียงยังไงดีก็ไม่รู้
อ๋อค่ะ
ก็พอดูหนังไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็อินละใช่ไหมมันก็รู้อ๋อโดเรมอนมัน
ค่ะ
character เป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
มันใจดีมันรักเพื่อนแล้วมันมีของวิเศษมันมาเพื่อที่จะมาเป็นเพื่อนกับนักเด็กๆอ่ะก็เลย
อ่า ค่ะ
มันเสียงมันก็เลยมาตามอารมณ์นั้นนะคะ
หาจุดหา character ให้เจอก่อน
ค่ะ
เป็นคนใจดีแล้วก็มาเป็นเพื่อนกับเด็กๆทุกคน
ค่ะ
ก็เลยใส่ feeling ใส่ inner ง่าย
ช่วยเหลือเพื่อนๆกันไป
ค่ะดูไม่ค่อยต่างจาก character นะพึ่งนะคะ เป็นสาวหวานน่ารักน่ารัก character ของชิซุกะและการพากย์นี่ยากไหมคะ
Character ของชิซุกะนะคะก็ไม่ถึงกับยากเพราะว่าเป็นตัวเด็กผู้หญิงซึ่งก็ใกล้ตัวเราสมัยเราเป็นเด็กๆเราก็นึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กแบบชิซุกะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็คิดว่าชิซุกะก็คงจะเป็นเด็กทั่วๆไป
ค่ะ
ที่เป็นเด็กขยันเรียนรักการเรียนไปโรงเรียนประจำเป็นประจำอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะก็
อืม ค่ะ เป็นเด็กดี
ค่ะ
ค่ะเรียกว่าเป็น prototype ของนางเอกสบายง่ายๆใช่ไหมคะ
ซิเนโอเหรอคะ
อืม
ผมเป็นผู้ร้ายครับ
<laughs> แต่เป็นผู้ร้ายที่แบบเดี๋ยวมีผู้ร้ายอีกคนมาคอยคุมอยู่อีกทีด้วยเนาะ
ค่ะก็จะเป็นเพื่อนซี้กับใจแอนนะคะ
ค่ะ
ก็ จะเป็นตัวที่คอยรังแกโนบิตะนะคะทำให้โนบิตะเนี่ยน่าสงสารแล้วก็จะวิ่งร้องไห้ไปขอโดราเอมอนไปขอของพิเศษมาใช่ไหมคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นตัวเริ่มเรื่องว่าจะได้มีของเล่นใหม่บ้างละโอ้พ่อฉันรวยวันนี้ฉันซื้อรถยนต์มาใหม่
ค่ะ อ่าค่ะ อ่า
ฉันจะไปเที่ยวกันแต่ฉันไม่ให้นายไปหรอก
อืม
แล้วเวลาภาคทำปากแหลมบนโนบิตะ
เออ
เหมือนซาเนโอะ
ทำไหมคะ
ทำปากแหลมด้วยป่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเสียงภาษาญี่ปุ่นที่มาเนี่ยนะคะเสียงซึเนโอะเนี่ยจะค่อนข้างจะแหลมซึ่งมันอาจจะ
ค่ะ
ตรงกับเสียงข นะตุ๊กเอง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ เป็นตัวการ์ตูนที่มีสีสันอ่ะเพราะก็จะมีทั้งอิจฉาด้วยบางทีก็แค้นบางทีก็ตามไปทุบกันแบบนะถ้าเกิดทำไม่ได้
เออ ค่ะ เออ
เดี๋ยวจะใช้เดินนะใช้มือเดินต่างเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
คือบุคลิกค่อนข้างจะหลงตัวเอง
ค่ะ
ว่าตัวเองหล่อที่สุด
ใช่แล้วก็อวดรวย
โอ้
อวด
ด้วย
อวดรวย
รวย
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่และน้องๆหนูๆที่มาในงานเปิดตัว Stand by Me โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปนะครับวันนี้น้าต่อยถึงไม่มาไม่ได้นะครับเพราะว่า <laughs> ไม่เป็นเรื่องบอกนะครับเจอความเย็นไม่ได้นะครับแต่ว่าโอ้มีเพื่อนๆนักพากย์ในเรื่องนี้มากันเพียบทีเดียวนะครับรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับเดี๋ยวก็จะตอบความคำถามแล้วก็เล่าเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับโดราเอมอนตอนนี้ให้ฟังกันนะครับรับรองสุดจริงๆครับส่วนผมนักพากย์มาแล้วโอ้โหมันกลิ้งเลยนะครับแต่พอใจแอนเนี่ยกลิ้งไปกลิ้งมาเลยจะบอกให้เอาละครับ ขอบคุณมากนะครับที่เป็นแฟนและต่อยมาตลอดนะครับขอบคุณมากและอย่าลืมนะครับไปบอกต่อๆไปนะครับโอ้โดราเอมอนตอนใหม่นี้สุดมากนะครับ Stand by me โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปครับ
ปรบมือให้กับน้าต่อยเซมเบ้นะคะผู้ที่ให้เสียงใจแอนยุค original มาเหมือนกันแล้วก็
ค่ะยังไงเรื่องนี้นะต่อยก็พลาดค่ะ
ขาดไม่ได้นะคะก็
ขาดไม่ได้ค่ะ
สุขภาพยังไม่ค่อยแข็งแรงวันนี้ส่งเป็นคลิปมาพวกเราก็ชื่นใจถือว่าครบและ
ค่ะ
ครบกับโดราเอมอนทั้งหมดทั้งมวลนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ชมกันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าสุดท้ายอยากให้นาๆทั้ง4ท่านนะคะฝากแฟนๆโดราเอมอนไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันหน่อยอยากให้เป็นเสียง character จากในหนังด้วยฝากชวนเพื่อนๆเรามาดูกันหน่อยนะคะเชิญค่ะ
โนบิตะนะครับ สำหรับเรื่องนี้โนบิตะนะครับเหมือนมีชีวิตจริงๆเลย และก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้มาดูกันนะครับว่าในเรื่อง Stand by Me นั้นคือใครที่อยู่เคียงข้างใคร แล้วก็ใครที่จะรักกันตลอดไปความผูกพันของโนบิตะกับโดราเอมอนนั้นเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าฉายเมื่อไหร่รีบจองบัตรเลยนะครับ
นี่ปรบมือให้โนบิตะหน่อยนะคะ พี่ม่อนนะคะโดราเอมอนฝากหน่อยค่ะ
เพื่อนๆครับ โดราเอมอนตอนนี้มีลุ้นนะครับ ไปลุ้นกันเลยนะครับในโรงอ่ะรับรองสนุกแน่ครับโดราเอมอน Stand by Me
ว้าวชิซุกะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็อยากจะชวนเพื่อนๆไปดูโดราเอมอนภาคพิเศษ Stand by Me กันนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นตอนน่ารักน่ารักซึ่งมีหลากหลายรสชาตินะคะก็เข้ามาดูกันนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะแล้วก็โชคดีด้วยที่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้ค่ะ
ว้าวซูเนโอะค่ะ
สวัสดีครับ ผมซึเนโอะนะครับ ตามไปดูนะครับว่าตอนนี้ผมจะป่วนอะไรโนบิตะบ้าง รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ รับรองเพื่อนๆทุกคนต้องรักการ์ตูนเรื่องนี้ไปตลอดเลยครับติดตามชมให้ได้นะค่รับ
นี สุดยอดมากๆเลยนะคะและนี่ก็คือผู้ที่ให้เสียงจากการ์ตูนโดราเอมอน Stand by Me เพื่อนกันตลอดไปนะคะรับรอง ว่าเราได้สนุกแล้วก็ได้ติดตามความผูกพันของเพื่อนๆจากภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนนะคะ ไปพบกับแขกรับเชิญสุดหล่อและสุดพิเศษของแนนกันเลยดีกว่านะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่หูเพื่อนซี้น้องแกงส้มธนทัศน์และน้องโดมจารุวัฒน์จากบ้านเดอะสตาร์ค่ะ โอ้โห sound effect ต้อนรับเพียบนะคะ มาแล้ว
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชิซุกะนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดีนะไม่สวัสดีคุณแม่นะคะ
อุ้ย
นะฮะ
เชิญนั่งค่ะหนุ่มๆค่ะเชิญนั่งค่ะ
เชิญครับ
แกงส้มกับโดมวันนี้นี่มา ละม้ายคล้ายๆ character ในโดราเอมอนเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
แต่งเป็นชิซุกะใช่ไหม
คนนี้
อุ้ย เราแลกชุดกันเหรอครับ
นะ เราแลกชุดกัน
อันนี้อะไรใจโกะหรือเปล่า
เดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
คือตอนนี้กำลังทะเลาะตัวเองว่าตัวเองจะเป็นโดเรมอนหรือจะเป็นใจแอนดีครับ
นะฮะ
เลือกไม่ถูกเหลือเกิน
เป็นอะไรดีคะ หน้าตาใจดีขนาดนี้เป็นอะไรดีคะ โดราเอม
โดราเอ
น่ารัก
อน
มอนนะฮะ
ที่สุดครับผมขอบคุณครับ
แกงส้มล่ะคะ
ผมขอเป็น ฮะ
ฮะชิซุกะ
ชิซุกะเหรอ โนบิตะก็พอไหมนะฮะ
โนบิตะสิ
นะครับผม
ที่แต่งตัวนี่เขาแต่งกันมาเองด้วยนะคะแขกผู้มีเกียรติขา
ใช่ครับผม
เพราะว่าเราอยากเป็นตัวละครตัวนี้หรือเปล่าคะ
ใช้คำว่า
<laughs> หรือว่าโดคือหุ่นให้ใจรักด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใจทั้งสองอย่างเลย
ใช
ค่ะ
ครับทั้งหุ่นให้พอดีแล้วก็ใจรักด้วย
่ ใช้ว่าเป็นความผูกพันดีกว่าที่เรามีกับ
ชอบ ใช่ชอบ
ตัวละครทุกตัวที่อยู่ในเรื่องนี้ใช่ครับ
ค่ะ งั้นแอบถามดีกว่าเมื่อกี้นี้นันนิดบอกนะว่าโดราเอมอนในไทยเนี่ยการ์ตูนที่มีตั้งแต่ปี 25 เกิดกันหรือยังคะ
ยังเลย
นั่นน่ะสินี่น่าจะได้มาดูอีกยุคนึงแล้วเขาจะมียุคหนึ่งยุคสองยุคสามอะไรแบบนี้มาเป็นพระเอกเลยนะทั้งคู่เลยนะ
ครับ ใช่ครับผม แน่นอนนี่นะครับตัวรุ่นนี้มีมือด้วยนะฮะ shake hand ได้นะฮะปกติจะ
ครับผม
ไม่มี
ไม่แบมือจะไม่แบมือนะฮะ
วันนี้จะไม่แบมือเขาทั้งวันเลย
character ได้อยู่
ครับผม
แอบถามดีกว่าเพราะว่าแน่นอนว่ารู้จักโดราเอมอนกันเป็นอย่างดีตอนเราดูตอนเด็กๆเราเคยจินตนาการไหมว่าถ้ามีของวิเศษของโดราเอมอนสักชิ้นหนึ่งเราอยากได้อะไร
โหจริงๆชอบหลายชิ้นมาก
อะไรชิ้นก็ได้อ่ะค่ะ
เยอะมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสำคัญกับชีวิตผมมาก
คือ
ผมอยู่ในช่วงสอบอยากได้ขนมปังช่วยจำ
อ๋อ
เพราะอยู่ในช่วงสอบตอนนี้จำอะไรไม่ได้เลยครับ
ค่ะ สมองแบงค์
ถูกครับอยากได้มากแล้วก็
นะฮะ
ค่ะ
แบบไฟฉายย่อส่วน
จ้ะ
จากนี้จะย่ออะไรครับ
ย่อตัวเองให้เล็กลงอย่างนี้ครับอยากได้มาก
โอ้ย นะฮะ
มันไม่ย่อแล้วมันไปไหนตอนไหนไม่ใช่ย่อให้หุ่นเล็ก
อ๋อ
อ๋อโอเค
ลง
นึกว่าย่อแบบย่อให้พุงเล็กลงอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนั้นไม่ไปสถาบันความงามง่ายกว่านะจ๊ะ
อ๋อโอเคครับ
อยากได้ไปใช้ย่อตัวอยากได้ขนมปังช่วยตาม
ครับ ใช่ครับ
ของผมนี่ตอนนี้ต้องขอประตูไปที่ไหนก็ได้ครับ
แกงส้มมาลูก ประตูวิเศษ
เพราะว่า จะได้ไม่ต้องรถติดนะฮะเปิดไปปุ๊บถึงปั๊บเลยนะฮะจะได้แบบว่าสมมติว่างานนั้น9
ค่ะ
โมงนะครับถึง9:50 ก็ทัน
ไม่ทัน
อ๋อไม่ทัน 8:50
ไม่ทันแล้ว ถ้าตอกบัตรก็คือโดนไล่ออกแล้วอะ
อ๋อโดนไล่ออกอ๋อโอเค
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
แต่ สะดวกแล้วก็เหมาะกับเรา
สะดวกมาก
ประตูวิเศษเปิดไปไหนก็ได้
ครับความซึ้งซาบซึ้งประทับใจมี เพราะฉะนั้นภาพยนตร์เนี่ยเวลาเขามาสร้างทั้งทีเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาคงจะต้องดึงทุกอารมณ์มารวมกันเอาไว้ให้แบบสุดเข้าไปอีก แล้วก็ยิ่งแบบเป็นการดูแบบ ภาพที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นลักษณะเป็น
ใช่ เป็น
3D
ตัวละครเป็น
อะไรเงี้ย
3D ด้วยสมจริงเข้าไปอีก
ใช่ เพราะฉะนั้นก็ ผมรู้สึกเลยว่าการดูครั้งนี้จะเป็นการดูที่ประทับใจมาก
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวต้องไปดูกัน
ต้องไปดูครับผม
แกงส้มฝากเชิญชวนหน่อยครับ
ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับจริงๆต้องบอกว่าบางคนจะมองว่าเฮ้ยเป็น การ์ตูนเป็นหนังสำหรับเด็กหรือเปล่าจริงๆต้องบอกเลยว่าไม่เลยนะครับรับรองว่า โดราเอมอนนะครับ Stand by Me เนี่ยดูได้ทุกเพศทุกวัยจูงครอบครัวจูงมือลูกจูงมือพี่น้องหรือว่าเพื่อนมาดูได้เลยนะครับรับรองว่าไปดูด้วยกันเนี่ยคุณจะรักคนข้างๆมากขึ้นแน่นอนครับ
ค่ะ นี่โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้สองหนุ่มเขาจูงมือไปดูจะได้รักกันมากขึ้นด้วย
ครับ
ครับ
ดี
ผม
ผม
ไหมคะ
ตอนนี้
<laughs> วัน
ได้ครับ
ต้องกำมือไป
นี้มีมือแล้ว
ครับผม
นะฮะ
วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับสองเพื่อนซีนะคะที่มาร่วมถ่ายทอดความผูกพันที่มีให้กันและกันรวมถึงความผูกพันที่มีต่อโดราเอมอนเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวจะส่งน้องๆไปดูกับพวกเราด้วยเช่นกันนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องแกงส้มธนทัศน์และน้องโดมจารุวัฒน์นะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ กันตลอดกับโดราเอมอนแล้วก็เพื่อนๆของเขาค่ะทั้งโนบิตะชิซุกะซึเนโอะใจแอนนั่นเองนะคะเห็นตัวอย่างแล้วอยากจะดูเร็วๆนะคะ